สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมก็จะพามารีวิวรถนะคะอ่า Fortuner สองจุดสี่ Leader G นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็คือแต่งจัดเต็มนะคะ ในโปรโมชั่นการดาวน์เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเราตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Fortuner นะคะ สองจุดสี่ Leader G นะคะ ตัวนี้นะคะแคมเปญการดาวน์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะมีการแปลงหน้าเป็น GR Sport แบบนี้นะคะ อ่า แต่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนไฟนะคะ ยังเป็นไฟ แอล อี ดี ตัวเดิมนะคะ จะไม่ใช่ไฟก้างปลา แต่ว่ามันก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันแค่ดีไซน์นะคะ ด้านหน้าก็จะใส่ตัวอักษรบนฝากระโปรงให้ด้วยนะคะ ดูความสวยงามทั้งหมดนะคะ ล้อก็ยังใช้เป็นล้อเดิมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนเพิ่มเติมก็จะเป็นท้ายไฟฟ้านะคะ ที่เปลี่ยนเพิ่ม ตัวนี้ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ในการดาวน์ ค่างวดการส่งก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแปลงท้าย จี อาร์ นะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ไม่ได้แต่งอะไรมาก แต่ก็ดูสวยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็สามารถ ทักไลน์หาอ้อมนะคะ หรือว่าโทรตามเบอร์ที่อ้อมลงไว้ก็ได้นะคะ โปรโมชั่น เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รับรถได้จริงนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ